สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยในงวดที่แล้วนะฮะก็ยินดีด้วยนะฮะสำหรับในที่ในหวยวันศุกร์นะแล้วก็เน้นๆ4คู่นะที่ผมเน้นให้ด้วยนะครับสำหรับในวันที่หวยลาวออกเลยแหละเนี่ยครับก็เน้นให้4คู่นะมี90ด้วยนะครับเนาะใครเห็นใครเจอก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะว่าผมลงให้ก่อนหวยออกไม่ใช่ว่าหลังหวยออกมาแม่นจังแน่นจังหลังหวยออกนะครับเชื่อคอมเมนต์มายืนยันกันหน่อยเด้อนะฮะว่าผมลงให้จริงๆนะครับในสูตรหวยวันศุกร์นะฮะก็เข้าไปในที่ทั้งบนทั้งล่างเลยนี่ครับเสียดายผมไม่ได้จับ3ตัวให้เนาะถ้าลองจับ3ตัวอ้าวก็ไม่แน่นะครับอาจจะออกไปก็ได้นะนำตรงนี้ไปตัดแต่ก็คือมันมักจะออกคล้ายๆกันนั่นแหละนี่เนี่ยครับสูตรเข้าบ้างหลุดบ้างเพราะว่าในสูตรที่แล้วไม่เข้าเนาะ สูตรก่อนเข้าสูตรที่แล้วไม่เข้านะครับก็แสดงว่าสูตรถัดไปไม่น่าจะเข้าสินะครับเดี๋ยวจะพยายามทำให้มันเข้าอีกแล้วกันนะครับยังไงก็ขอคนละไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับในคลิปนี้แล้วกันนะครับมาดูในหวยวันจันทร์ หวยวันจันทร์นี่จันทร์ที่แล้วก็ไม่เข้านะครับจันทร์ที่แล้วจันทร์ที่13นะฮะออกไปที่ใน03 9 4 4 5 6โอ้เลขออกเลี่ยงตัวนี้นะครับเนาะไม่มาไม่เข้านะครับไม่ถูกเลยนะ9ก็มี9อยู่เนาะนะครับมี9อยู่ แต่ก็ชุดนี้มันไม่มาเนาะมันก็เลยจับไม่เข้านะครับ94 95แต่ถ้านำตรงนี้ไปตัดก็น่าจะมาอยู่เนาะ แต่ไม่ได้จับให้นะฮะเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับจันทร์ที่แล้วไม่เข้าจันทร์นี้นะฮะก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในวันจันทร์ที่20จันทร์ที่20ตุลาคมนะฮะก็อาจจะนำไปเปรียบเทียบกับในสูตร2ตัวก็ได้เนาะงวดที่แล้วก็สูตร2ตัวก็เข้าไปนะฮะ เนี่ยสูตร2ตัวที่เน้นให้นะครับ ที่เน้นให้90นี่แหละก็ถูกก็โชคดีกันไปหลายๆท่านนะครับ เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับเนี่ย ส่วนในหวยวันจันทร์นะครับมาดูในหวยวันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็ในสูตรแรกในชุดแรกงวดที่แล้วให้ไป789นะครับงวดนี้จันทร์นี้จะได้ตัวไหนนะครับสูตรนี้เลยนะฮะสูตรเลขวิ่ง หวยลาวสูตร610นะครับเนาะก็นะครับสำหรับในผลงวดที่แล้ววันจันทร์ที่แล้วก็ออกไปนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน 03 9 4 5 6นะก็มาในที่ในนะครับในเด่น9นะ ก็ยังมาในตำแหน่งตรงนี้นะ3งวดแล้วเนาะที่ผมบอกว่าล่างมักจะมาล่างก็ล่างอีกแล้วเนาะ นะครับมาล่างอีกแล้วนะครับในงวดที่แล้วก็สลับมา10มาหน่วยนะครับเนาะมาล่างอีก ล่าสุดวันที่20เนี่ย จะออกมาล่างอีกไหมนะครับสำหรับในสูตรนี้นะฮะก็ สูตรนี้ง่ายๆก็ไปเอาในหลัก10เนาะ หลัก10จันก่อนอันนี้จันนี้มานี้แล้วก็ล่าสุดก็ต้องเป็น3ก็ต้องเป็น3ตัวนี้นะครับไปเพิ่มแต้มเป็น3 4 5เนี่ย มันมักจะมาในตำแหน่งตัวนี้ก็อาจจะเน้น5ก็ได้นะครับวิ่ง5รูด5หรือเปล่านะครับเนาะ3 4 5นะครับสำหรับในตรงนี้3 4 5ส่วนอีกชุดหนึ่งนะฮะชุดตัวเด่น3ตัวมา1ตัวเหมือนกันงวดที่แล้วไม่มานะครับ0 1 2จันทร์ที่แล้ว0 1 2สูตรนี้นะฮะสูตรนี้ก็ใช้มาหลายงวดแล้วเนาะมันก็อาจจะมีบาง แต่หลังๆนี่มันหลุด2จันแล้วเนาะ หลุด2จันแล้ว ก็เดี๋ยวหาสูตรใหม่มาปรับแล้วกันนะครับอาจารย์นี้ก็ยังเอาสูตรนี้ก่อนเนาะ0 3 9 4 5 6นะ สูตรนี้ก็คือจะเอาวันที่จะออกนะครับวันที่จะออกล่าสุดวันที่จะออกก็จะเป็นวันที่20วันที่20ก็จะเอาวันที่จะออก20ก็คือ0นะครับ0ไปบวกกับจันทร์ก่อนหน้าหลักแสน0อีกนะฮะไปบวกกับหลักหมื่น ก็3นะครับบวกกันได้3ก็จะนำจับไป3เนี่ยไปเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม จะแก้ตัวได้ไหมหลังจากที่หลุดมา2งวดแล้วนะครับหลุดมา2จันทร์แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ใน2 3 4นะฮะ ชนกันที่ใน3เนาะ เดี๋ยวย้อนไปดูในสถิตินะ เพราะว่าในครั้งก่อน มันออกเลขเรียงกันแบบนี้เนี่ยมันต้องไปเปรียบเทียบนะ มันออกเลขเรียงกัน4 5 6นะในจันทร์ที่แล้วถ้าเลขเรียงกัน4 5 6อาจจะไม่ใช่4 5 6ก็ได้7 8 9 7 8 9เลขเรียงกันใน3ตัวนะฮะถัดมา2 6 2 6 6 8 2 8เนาะหลังจากที่เลข ออก3ตัวมันออกเรียงกัน หรือใครอยากได้ในสูตรไหนนะฮะก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เนาะข้างล่างใต้คลิปกันได้เลยเด้อนะครับ 7 8 9มีเรียงกันอีกไหมเนาะนะครับไม่น่าจะมีเนาะ มีอยู่นะครับในที่ใน901ถัดมาเป็น682146 682146นี่โอเค เท่าที่ดูนะฮะที่หลังจากในงวดที่แล้วนะครับจันทร์ที่แล้วถ้ามันออกเรียงแบบนี้งวดถัดมาก็ย้อนไปดูทั้ง2ช่วง เท่าที่ดูแล้วก็มี6มี6มี8มี2นะครับมีเด่น6เด่น8เด่น2นะก็แสดงว่า เน้นๆ682นะครับ จากที่วิเคราะห์ ดู เลขนี้มี4มี4มีเด่น4ก็อาจจะเป็นในที่ใน6ถ้า6จะมาเนาะ6 4 6 2 6 8ถ้า8มาก็8 4 8 2 6 1ด้วย8 1ถ้า2จะมาเนาะก็จะเป็นในที่2 2 2 2 4 2 6ไปแล้วเนาะ2 1เนี่ย ถ้าชอบก็นำไปซื้อนะฮะนำไปจับแล้วกันนะครับสลับในตัวเลขในชุดนี้ หวยวันจันทร์เนาะ นี่หรือจะเน้นเอาในสูตรนี้นี่3กับ4หรือจะเน้น3กับ4เนาะ ในตรงนี้ก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นหรืออาจจะเอาในชุดนี้มาจับคู่กันก็ได้นี่3 4 5มาจับกันกับ2 3 4นี่ อันนี้ก็คือเลขที่มันออกเลขเรียงกันนะครับเนาะยังไงก็ขอให้โชคดีกับหวยลาวนะครับพัฒนาแล้วกันนะก็ขอให้โชคดีเหมือนในเลขที่ออกในวันนะครับวันศุกร์แล้วกันนะครับเลขวันศุกร์ก็เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่าง90แล้วก็53แล้วก็ยินดีด้วยนะฮะใครที่นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ